เอ
แกงส้มรสอร่อยมากๆ ไข่เจียวปลากระป๋องก็รสเข้มข้น พร้อมกับข้าวขาวเบอร์ 1 และของบรรลือสีหนาท แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่อร่อยมากๆ เลย ดูสิ ร้อนหรือยัง เดือดแล้วเหรอ โอ้ เดือดแล้ว ขอดูหน่อยนะ ว้าว มะละกอเริ่มใสแล้วนี่ มะละกอเริ่มใส แสดงว่าสุกแล้วนะ สุกแล้วเราใส่ได้เลย ใส่ใบตำลึงของเราลงไปได้เลย ใส่แล้วก็ดับไฟเลยค่ะ ดับไฟเลยนะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะรับทานแกงส้มใบตำลึง ผลิตจากน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จครัวไทยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ จะทานกับอะไรดีล่ะ โอ้ย มันง่ายมากเลย ทานกับไข่เจียวสิ ไข่เจียวปลากระป๋อง ไข่เจียวปลากระป๋องสวยหรูน่าทานแบบนี้ อร่อยด้วย อร่อยด้วยแล้วไม่พอนะ จะต้องมีแกงส้ม แกงส้มเห็นไหมเพื่อนๆ แกงส้มนะ มะละกอเราใส่ใบตำลึงด้วย ใช้น้ำแกงส้มปรุงสำเร็จครัวไทย ทานแล้วต้องชิม ทำแล้วต้องชิม อ๋อ รสชาติจัดจ้าน